ลงก่อนเนาะหรือสาม
เออ เอาจักสองซ้อนก็ได้เอา
สองส่วนเนาะคือเนาะ
เออสองซ้อนสองซ้อนผสมกันอ่ะ เออ อีพ่อยังก็เริ่มซื้อเหรอ
พอสมจิตพอ
วิ
สมจิตนี่เนาะหรือจิตซื่อ
วิจิตรวิจิตร
วิจิตรเอออ๋อ
วิจิตรเนาะ
อืม
วิจิตร
อืม
อ๋อวิจิตรนามสกุลอยู่บ่นามสกุลเขียวอ่อน
เขียวอ่อนตี
ครับ
เออ ตอนนี้เฮาก็ใส่จักฝาหนึ่งก่อนก็ได้ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งซะกันให้มันข้นบ่
เออ เอาตัวนี้ออกเลยก็ได้ ตอนนี้คอยกองลง
อ๋อวิจิตรเขียวอ่อน
อย่าให้เชื่ออย่าให้แมงวันหยังลงเด้อล่ะ
บ่ให้ลงดอก
เออเอาลงเอา เอาเทหยอดลงก็ได้บ่ต้องเออเออ อ่ะ เอาพ่อเออ
คนคนคนเออ
เอา เอาเลยก่อน
ปิดก่อนเนาะ เดี๋ยว แหน่นดีแท้ๆเด้เพิ่น
อืม
ได้การนี่ว่า แล้วคันคือเบิ่งนี่สามมื้อนี่เห็นแหงทำนี่ก็ดีใจอยู่
โอ้ยก็ซ้ำนี่บ่มีปัญหาพ่อ
เพราะว่ายางมาคอกมันบ่มีกินนะ
ซ้ำนี่สิพอดี
ดีพอพอดีบ่นี่
เออ เออพอดีมันสิเข้าในหูมันได้ มันสิเข้าในช่องช่องช่องเล็บช่องหยังมันได้
อันเฮา
ถ้าเอาตัวตัวได้แล้วถ้าก่อนบาดเขาสิส่วนส่วน
เอาตัวเป็นแกนใส่บัดนี้
บาดเขาจะเขาจะมาปิดหนามันอีกอะนะ
ครับครับ เอาตัวเร็วๆนี่ลงก่อนเนาะ
เออลงก่อน
เอาซ้อนใส่ก็ได้ดอก
บ่มีสำลีบ่
ผมดี
คันสำลีใส่ก็ซุปดีๆก็ได้
ผมที่เจ้ามือนี่เราใส่รถ
บ่มีก็เอามือ เอามือก็ได้ หรือว่าก็เฮาก็
เอามือใส่รถ
นี่เด้สำลีตัวนี้เด้เอาตัวนี้ได้บ่ฝามันนี่เอา นี่เอาเออนี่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 เอานี่
เอาตัวอยู่ฟ้าบ่บ่
ฟองน้ำจะให้มาอยู่เด้
เออนี่ล่ะนี่นี่นี่เอานี่เอาไป
เออ เดี๋ยวซ้อน